Sound system banging, neighbors know the name AZC original, we changing the game. No limit, no rules, your vision we build from racing to classic, your vibe fulfilled. Drive out, shining spotlight on you.
Porsche Cayenne ตัวใหม่ล่าสุด
One stop custom, the legend stays true.
เป็นตัวประกอบมาเล
No limit, no rules, your vision we build from racing to classic, your vibe fulfilled.
จัดหนักจัดเต็มในงบ สอง ล้านกว่า
One stop custom, the legend stays true.
นี่คือชุด sport package Techart แท้ตรงรุ่น
Ride fresh every day. Custom made style in the dopest way. From the shop to the block, we shine so bright. One stop service, your car, your life.
คิดถึงป้ายทะเบียนต้องโชคดีทะเบียนเท่านั้นค่ะ
โชคดีทะเบียน
นี่เลยน้ำมันเครื่องทาคุมิ สังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น และมีส่วนผสมของไทเทเนียม ไปลองกันซะ บอกเลยครับ ลื่นฮิเจีย
Name A Z C original, we changing the game. No limit.
สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งคันครับหนึ่งผลงานในสายปอร์เช่ในสายพอร์ชคันนี้ครับ Porsche Cayenne ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่บอกเลยว่าเป็นตัวประกอบมาเลที่ซื้อมายังไงต้องใช้อย่างนั้น ไม่สามารถ config ของแต่งได้ วันนี้ครับลูกค้าจัดหนักจัดเต็มในงบ สอง ล้านกว่า แต่งบขนาดนี้คันนี้ที่หมดไปต้องพูดเลยนะครับว่าถ้าครบแบบคันนี้ไปทำที่อื่นนะ ผมบอกเลยนะ สาม ล้านไม่พอกับของที่ใส่เข้าไป ไม่ต้องพูดเยอะครับ วันนี้ครับที่จะให้ดูคืออยากจะให้ชมความสวยความเนี้ยบว่า AZC Original ที่เดียวจบนะครับ ทั้งงานตกแต่ง งานล้อแม็กยาง งานเบรก งาน body สีตัวถังทำไมผมถึงกล้าที่จะพูดได้ว่าถ้าเป็นงานดัดแปลง ถ้าเป็นงานตกแต่งที่นี่ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับ list ก่อน list รายชื่อก่อนครับว่า สอง ล้านกว่ามีอะไรบ้างก่อนที่จะไปชมละเอียดละเอียดนะครับ เดี๋ยวไล่ฟัง อันดับแรกที่คุณเห็นเนียนๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้ไม่ใช่ของเดิมนะครับ นี่คือชุดรอบคัน sport package สำหรับรถปี สองพันยี่สิบห้า ตัวใหม่ล่าสุด สังเกตดีๆ ช่องจะโหดกว่าที่มาจากโรงงานนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันนะฮะ ข้างล่างชุดแต่งนอกจากชุด sport design แล้ว ข้างล่างรอบคัน Techart แท้ตรงรุ่น ยังไม่หมดครับ มาดูฮะ ล้อลาย จี ที Turbo ล้อฟอร์แท้ขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว ยาง Pirelli สเปคตรงรุ่น โอ้โห อันนี้ อันนี้คือของที่ขายดีมากๆ และเกรดดีที่สุด มองไปข้างในครับ ของแต่งหลักล้าน เบรกคาร์บอนเซรามิก แท้ใหม่ตรงรุ่น นี่สเกิร์ตรอบคัน เป็นไงฮะ นี่ฮะ แล้วมาดูด้านหลังครับ ท่อ เอส ดับเบิลยู ซี แบรนด์เนมตรงรุ่น และที่เหลือมีอะไรบ้าง แรปใสกันรอยรอบคัน J Car Wrap ที่นี่ครับ ฟิล์มกรองแสงรอบคัน เซรามิกฟิล์มแท้ที่นี่อีกเช่นกัน เป็นไงครับ ครบขนาดนี้หล่อขนาดนี้ในงบประมาณเพียงแค่ สอง ล้านนิดๆ เดี๋ยวไปชมครับว่าหล่อแค่ไหนสวยแค่ไหน และที่สำคัญท่อตรงรุ่นต้องบอกก่อนนะ ผมเคยพูดไปในหลายคลิปแล้วนะครับสำหรับ Porsche Cayenne รุ่นนี้เป็นตัว เอส อี แรงม้าสูงแต่ท่อไม่สามารถ config โรงงานได้ หรือไปซื้อตรงรุ่นหลายแสน คันนี้ไปฟังเสียงหล่อแค่ไหน สวยแค่ไหนไปชมครับ
We changing the game. Yeah, yeah, yeah. Pull in the garage, let the magic begin. From the body to the base, we polish the skin. Engines roar louder, exhaust pipes scream. Design your dream ride, living the dream. A Z C, customize your ride. One stop service, nothing to hide. From the rims to the lights, we set the tone. Original flow, make your car your throne. Wrap so clean, color flip on the street, leather seats stitched.
รีโหลดเงาน้ำแตกเพียงแค่ฉีดและเช็ด สนใจทักไลน์ แอด เอ แซด ซี for you นะคะ
We changing the game. No
เป็นไงครับ พอก่อน พอก่อน ความสวยแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะมาเจาะลึกครับว่าความสวยมีอะไรบ้าง นี่สิ่งที่อยากจะคุยเลย ต้องบอกก่อนนะครับว่า AZC Original เนี่ย ผมไม่ใช่เป็นเพียงแค่ร้านล้อยาง ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร้านจูน ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร้านท่อหรือขายของตกแต่งนะครับ ที่นี่เป็นอู่สีครบวงจรนะครับ ใครที่เคยมาร้านผมอาจจะเห็นเพียงแค่ด้านนี้ ผมยังมีแผนกเรื่องของสีตัวถังแยกไปอีกหนึ่งแผนก เพราะฉะนั้นเราจะให้ชมสีของพอร์ชนะครับ ต้องพูดเลย การพ่นสีในแนวของรถยุโรปเนี่ยผิวสีเขาจะมีความเฉพาะว่ามองแล้วนี่คือรถยุโรป เวลาเราทำสีเนี่ยนอกจากสีจะเหมือนแล้วนะครับ ชิ้นงานเนี่ยเข้ารูปแบบนี้ถ้าเราเห็นนะครับ เข้ารูปทุกมุมทุกจุด แต่สิ่งสำคัญคือสีจะต้องไม่เพี้ยน ปัญหาของอู่สีหรือปัญหาของร้านแต่งรถโดยทั่วไปเนี่ยเวลาทำชุดแต่ง part แบบนี้ต้องบอกเลยว่าชุด part เนี่ยร้านไหนก็สั่งได้คนมีความรู้เรื่องอินเทอร์เน็ต คน search โซเชียลเก่งๆ สามารถที่จะหิ้วของพวกนี้เข้ามาเองก็ได้ แต่ที่นี่เรารับจบครับ คุณจะซื้อมาเองก็ได้ หรือคุณจะสั่งผมก็ได้ สิ่งที่คุณจะได้กลับไปคืออะไรฮะ นี่คุณดูสีไม่มีเพี้ยน แล้วผิวสีเนี่ยจะต้องดูเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าดูแล้วชิ้นกันชนผิวแบบหนึ่งตัวรถผิวแบบหนึ่งออกมาผมกล้าพูดเลยนะ เรียกว่าเหมือนรถที่ถอยออกมาป้ายแดงจากโชว์รูมเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลังลองดูครับความเนี้ยบการเข้ารูปเหลี่ยมสัน นี่คือสิ่งที่อยากนำเสนอ แต่คันนี้ความหล่อเขาไม่ได้เพียงแค่การจัดชุดหน้าหลังจัดชุดรอบคันเป็นตัว sport package เท่านั้นนี่ด้านล่างชุดแต่งครึ่งล้านนะครับ Techart แท้ Techart เนี่ยเขามีสองตัวนะชุดแต่งแต่ผมเป็นคนที่ชอบชุดแต่งตัวนี้เพราะว่ารถผมเองก็ใส่ชุดแต่งอันนี้อยู่นะครับอย่างที่คุณเคยเห็นในคันสีเทาเห็นไหมนั่นรถผมเองก็เลยรู้สึกว่าแนะนำลูกค้าชุดนี้สวยลงตัวและที่สำคัญคือแท้ Original อย่าลืมนะ ชุดแต่ง Techart สั่งที่ AZC ได้นะครับ นี่รอบคันเห็นไหมด้านหน้าเขาจะมีนี่ โอ้โห สวย ด้านข้างที่เราเห็นนี่มันไม่ใช่ของเดิมนะครับ อันนี้คือของที่เปลี่ยนเข้าไปนะ ด้านข้างจะมีตรงนี้เนี่ยรู้เลยว่านี่คือ Techart หล่อมาก ด้านหลังก็จะมีตรงนี้เข้ามารับนี่ด้านหลังเห็นไหมครับ มันจะรับแล้วข้างล่างจะมี diffuser อันนี้คือ Techart หมด diffuser นี่หล่อมาก แล้วดูงานสีผมเห็นไหมผมอยากให้ดูแบบอยากให้เห็นนะว่างานสีงานติดตั้งที่เนี่ยผมว่าผมเนี้ยบกว่าฝรั่งอีกนะ ท่อไม่ต้องพูดเยอะ เอส ดับเบิลยู ซี รู้อยู่แล้ว ตรงรุ่นใครที่ใช้รุ่นนี้นะครับ ซื้อของแต่งกันแพงๆเนี่ย อยากให้มา AZC นะ แบรนด์นี้ผมแนะนำราคาเรียกว่าสมเหตุสมผลมากๆ และแรงม้าเพิ่ม เสียงดีเสียงแน่น ปิดเปิดโหมดได้รอ แล้วดูกันชน ดูการเข้ารูป เนียบมาก แล้วในระหว่างที่ผมพูดถึงเรื่องตัวของสีเนี่ยคันนี้อย่างที่บอกนะครับ ที่เราเนี่ยเรามีงานบริการในเรื่องของ Car Detailing ด้วย คันนี้แรปใสกันรอยจาก J Car Wrap ความหนาที่ลูกค้าเลือกใช้คือเกรดสูงที่สุดคือ สองร้อยยี่สิบห้า ไมครอน เรียกว่ารับประกันกันไปเลยยาวๆ คันนี้ลูกค้าเนี่ยใช้รถระดับนี้จริงๆเนี่ยคนถามเยอะนะว่านะตัวแรปฟิล์มใสเนี่ยมันต้องหลักแสนเลยเหรอ ผมพูดราคาให้เลยครับ ตัวถูกจริงๆเราก็มีแต่ว่ารถสีขาวผมบอกเลยนะ ใครที่ไปเผลอซื้อของไม่ดีเนี่ยปีเดียวเหลืองทั้งคันเนี่ยโอ้โหลอกมาเละเทะเราเนี่ยลอกงานคือผมเป็นอู่สีนะต้องเข้าใจด้วยผมเนี่ยลอกไอ้แบบงานแรปใสที่แบบทำทำกันมาเนี่ยขนาดหลักแสนนะยังเจอปัญหาเลย เอาง่ายๆรถลอกฟิล์มเนี่ยทั้งๆที่ผมแบบไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นร้านแรปใสเนี่ยโอ้โหเละกันมาเยอะเละกันมาเยอะ แล้วเวลามาซ่อมทำสีเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงนะครับเราเจอมาเยอะเพราะเราเป็นอู่สีด้วยงั้นฝากด้วยว่างานแรปฟิล์มใสกันรอยเนี่ยผมเริ่มราคาให้เลยนะเอาแบบจับต้องได้แล้วก็คุณภาพดีเนี่ยต้องมีติดไม้ติดมือประมาณเลขสี่นะครับต่ำกว่านี้ต้องระวังนิดนึง เลขสี่ปีนี้เรามีมาให้แล้วกับของที่ราคาไม่สูงไม่ถึงครึ่งแสนแต่คุณภาพไปสู้ตัวหลักแสนได้ ปีนี้ J Car Wrap เราค่อนข้างที่จะบู๊เต็มที่นะครับบอกเลยว่าบู๊เต็มที่แต่เราสู้ในเรื่องของอ่าคุณภาพแล้วก็การบริการหลังการขายอันนี้ฝากด้วยนะครับปีนี้ผมเต็มที่จริงๆเรื่องฟิล์มกรองแสงตอนนี้ผมใช้อยู่ก็คือสามยี่ห้อคือหนึ่งบาวฟุ้งโซลาการ์ดแล้วก็แบรนด์ใหม่ล่าสุดก็คือเอเวอรี่ต้องบอกเลยว่าเด็ดทุกตัวนะครับแต่ตอนนี้เอเวอรี่มาแรงนะต้องบอกนิดนึงมาแรงเป็นฟิล์มเซรามิกข้างนอกมืดเลยข้างนอกมืดเลยแต่ข้างในเวลามองออกเนี่ยต้องใสเคลียร์ขับรถกลางคืนต้องง่ายเข้าด่านต้องผ่านตลอดและทีเนี้ยที่พูดมานี่เท่าไหร่แล้วชุดแต่ง sport design เนี่ยชุดแต่งเนี่ยผมบอกเลยนะร้านหรูๆร้านไฮโซเนี่ยเขาขายเป็นแท้เขาขายแบบโรงงานเขาขายแบบโอ้โหสี่แสนนะผมขายแล้วครับไม่ข้ามสองแสนสามารถพูดได้เลยว่ากันชนแท้โรงงานนะอันนี้พูดได้นะถ้าจะโม้กันนะแต่จริงมันไม่ใช่หรอกมันเป็น โอ อี เอ็ม ออกมาแบบเนี้ยไม่ข้าม สองแสน ชุดแต่งรอบคันอันนี้แท้อยู่แล้วก็อยู่ประมาณครึ่งล้านล้อนี่คุยเรื่องล้อหน่อยล้อนี่ลูกค้าใส่ไปก่อนหน้านี้แล้วลาย จี ที Turbo ดูก้านครับงานของผมนี่ก้านจะเรียวแข็งแรงฟอสแท้ ชุดนี้พร้อมยางเนี่ยเมื่อก่อนขายกัน สองแสน กว่า เบิกห้าง หกแสน นะ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่แสนกว่าๆเท่านั้น ตอนนี้ราคากำลังเร้าใจนะครับ เพราะว่าบี้ราคา โอ้โห ทุกร้านบี้กันหมด ไปเอาของจีนของเกรดต่ำมาเยอะที่นี่ไม่ใช่ ยังคงใช้ของเกรดที่ดีที่สุดอยู่ เบรกด้านในคาร์บอนเซรามิก โอ้โห นี่ขายเยอะมาก อย่าลืมนะครับ คาร์บอนเซรามิกแท้แบบนี้ ผมเริ่มต้นตั้งแต่ครึ่งล้านขึ้นไปไปจนถึงประมาณ แปดแสน ถ้าใครอยากได้ของแท้ของใหม่ทั้งหมด ไม่ใช่ของถอด ราคาเร้าใจประมาณเลขเจ็ด อันนี้คือแท้ใหม่มีรับประกัน ส่วนใครอยากได้ของ used ของบิวมือสอง ถามเราได้เริ่มต้นที่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ มีให้เลือกที่เนี่ยมีให้เลือกทุกราคา แล้วเวลาใส่ไปใส่ สี่แสน เนี่ย จะให้ผมโปรโมทหนึ่งล้าน ผมก็ทำให้ได้นะ ไม่ใช่ปัญหานะครับ อยู่ที่ลูกค้าเลย
Sound system banging, neighbors know the name AZC original, we changing the game. No limit, no rules, your vision we build from racing to classic, your vibe fulfilled. Drive out, shine, the spotlight on you. One stop custom, the legend stays true. No limit, no rules, your vision we build from racing to classic, your vibe fulfilled. Drive out, shining.
เป็นไงครับ ครบไหมคันนี้ งบประมาณขนาดนี้ได้ไหมฮะ ฝากด้วย AZC Original ปีนี้ในสาย Porsche ในสาย Porsche ผมเต็มที่แล้วจัดของดีไหมพวกคุณเนี่ย ในราคาที่ผมเลยว่าคุ้มค่าและเร้าใจมากๆ รถผมผมใช้รุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ ผมใช้มาสาม gen แล้ว ยังไงเรื่องของ Cayenne เนี่ย ในส่วนของการตกแต่งนะครับ เราครบจริงๆ แล้วในเรื่องของการ service รถที่ปีลึกกว่านี้ ใครยังไม่มีร้านที่ฝากผีฝากไข้ ใครที่ยังไม่มีร้านที่ไว้ใจในการ service รถ Porsche ฝากหนึ่งร้านครับ AZC Original คุณจะแต่งใหม่ คุณจะแต่งหล่อ คุณจะซ่อมสี คุณจะ service รถเปลี่ยนถ่ายของเหลว ที่นี่ที่เดียวจบครบวงจร ฝากรถของท่านไว้ที่ผมได้เลยนะครับ ฝากด้วยสงประภาดอนเมือง โซนรังสิต นนทบุรี ดอนเมือง อะไรเนี่ย ใกล้ๆเนี่ย คุณมีร้านที่ดีแบบนี้อยู่ใกล้บ้านท่าน ส่วนใครอยู่ไกล คิดว่ามายาก ไม่ยากครับ ขึ้นทางด่วน ลงด่านศรีสมาน จำนะครับ ลงปั๊บเลี้ยวขวาเจอร้านผมเลย ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมลงให้ท้ายคลิปที่นี่บอกเลยฮะถ้าคุยกับผมเสียงแข็งไปไม่ชอบติดต่อช่องทางโซเชียล เรามีพนักงานปากหวานน่ารักนะครับ ใครชอบแนวน่ารักดูแลดี ผมมีให้ ส่วนใครชอบแนวแบบชัดเจน โบ๊ะบะ จริงใจ คุยกับผมได้โดยตรง ทุกคันจบจากที่นี่ดูแลจนกว่าคุณจะพอใจ ฝากด้วยนะครับ กับร้านเล็กๆ ลูกค้าสายปอร์เช่ ลองเข้ามาดู ลองเข้ามาชิมครับ บอกเลยว่าประทับใจแน่นอนครับ สวัสดีครับ
Yeah. What? Yeah. Yeah. AZC, ride fresh every day. Custom made style in the dopest.